คู่มือการผลิตหนังสือเสียง ระบบ เดซี่ รูปแบบ เอ็น ซี ซี Only ด้วยโปรแกรม โอ บี โดยสำนักหอสมุด benyalai มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรื่อง การใส่ข้อมูลใน Metadata การใส่ข้อมูลใน Metadata นั่นก็คือการใส่รายละเอียดหนังสือนั่นเองนะคะ เช่น ผลิตที่ไหน วันที่เท่าไหร่ ผู้แต่งคือใคร ใครเป็นคนอ่าน สำนักพิมพ์อะไร หรือว่าอื่นๆตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อต้องการที่จะใส่ข้อมูลใน Metadata นั้นนะคะ หากว่าเรายังไม่ได้เรียกหน้าจอในส่วนของการใส่ข้อมูลขึ้นมา ก็ให้เราทำการเรียกหน้าจอ Metadata ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็จะสามารถทำได้โดยให้เราไปคลิกเลือกที่เมนู View นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไปที่ Show Metadata View นะคะ คลิกที่เมนู View แล้วก็เลือก Show Metadata View นะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีจอปรากฏในส่วนของ ที โอ ซี View ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Metadata View หรือว่าส่วนที่ให้เราใส่รายละเอียดหนังสือนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ให้เราเลือกว่ามีส่วนไหนของรายละเอียดหนังสือบ้างที่เราต้องการที่จะใส่ข้อมูลลงไปนะคะ เรามาดูกันส่วนที่เราควรจะใส่ข้อมูลใน Metadata นะคะ ก็ประกอบไปด้วยส่วนแรกเลยก็คือ Creator ดี ซี Creator หรือว่าผู้แต่งหนังสือนั่นเองนะคะ ก็ให้เราเลือกในส่วนของอที่เราจะเปลี่ยนที่เราจะใส่รายละเอียด จากนั้นนะคะ ให้เรามาเพิ่มชื่อที่เราต้องการจะใส่ลงไปในช่องของคอนเทนต์ด้านล่างนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อสถานที่ดีต่อใจ แล้วก็ผู้แต่งหรือว่า creator name ก็คือนิ้วกลมนะคะ ทุกครั้งที่ ใส่รายละเอียดลงไปนะคะ ให้เรากด อัปเดตด้วยค่ะ เมื่อกดอัปเดตแล้วนะคะ ชื่อก็จะเปลี่ยนไป Creator ก็คือนิ้วกลมนั่นเอง ถัดลงมาช่องที่สองที่เราควรจะใส่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราใส่ไว้แล้วตั้งแต่เบื้องต้นที่เราเริ่มเปิดโปรเจกต์ขึ้นมา นั่นก็คือส่วนของ อ่า Identify หรือว่าเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือนะคะ ไอ เอส บี เอ็น นั่นเอง ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ถัดลงมาค่ะ ก็จะเป็น language หรือว่าภาษา ภาษาของเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นนะคะ ภาษาของเนื้อหาที่ ภาษาหนังสือของเราเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นๆนะคะ ก็ใส่ลงไป ได้เลยค่ะ ถัดลงมาต่อจากภาษาก็คือ publisher publisher หรือว่าสำนักพิมพ์ผู้ที่ผลิต หนังสือเล่มเล่มที่เราอ่านเล่มที่เราทำนะคะ สำหรับเล่มนี้ชื่อสำนักพิมพ์ คูปนะคะ ใส่แล้วกดอัปเดตทุกครั้งค่ะ ก็ ใส่รายละเอียดลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้สถานที่ดีต่อใจ ผู้แต่งคือนิ้วกลม หมายเลข ไอ เอส บี เอ็น ภาษาของหนังสือ ภาษาภายในเล่มหนังสือนะคะ สำนักพิมพ์ ชื่อ มีครบหมดตามที่ เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราควรจะใส่ลงไป ก็ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สามารถปิดเมนูปิดปิดหน้าจอในส่วนของ Metadata View ไปได้ โดยการที่ให้เราไปเลือกที่เมนู View เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ เหมือนเอาเหมือนเอา เครื่องหมายถูกออกจาก Show Metadata นะคะ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะปิด ในส่วนของ Metadata View ลงไปแล้วนะคะ ข้อควรระวัง ในการใส่ข้อมูลบางอย่างนะคะ ก็คือต้องใส่ให้ถูกหลักของข้อมูลด้วย อย่างเช่นภาษาหรือว่ารูปแบบของวันที่นะคะ เพราะว่าหากใส่ข้อมูลที่เกี่ยวกับภาษาว่าหนังสือเล่มนั้นเป็นภาษาไทยก็ให้ใส่ว่า ที เอช อ่า ที เอช ตัวเล็กแล้วก็ขีด ที เอช ตัวใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ให้ใส่ว่า อี เอ็น ตัวเล็กขีด ยู เอส ตัวใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ผิดรูปแบบนะคะ ก็จะมีจะมีปัญหาเวลานำโปรเจกต์ออกมาเป็น DAISY ฉะนั้น การใส่ข้อมูลต่างๆ ก็ให้ตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้ในการ ใส่ Metadata หรือว่ารายละเอียดหนังสือนะคะ